สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะเสาร์นี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ มื้อนี้จะไปงานค่ะ ก็เลยมาเบิ่งมารวยเบิ่งมื้อคืนเพิ่นตั๋วมา นอนเฝ้าเพิ่นออกลูกค่ะ นอนเฝ้าหมดคืนก็บ่ออก ก็เลยสงสัยว่ามื้อนี้สิออกบ่น้อยามเฮาบ่อยู่เรือนนี่สิออกชอบมักออกเด้นมก็ไข่อยู่ค่ะ แต่ว่าโดยเป็นความเป็นมือใหม่อะเนาะค่ะ ก็เลยบ่ฮู้ว่านมไข่ขนาดนี้มันจะออกลูกบ่จั่งซี้แหมค่ะ ก็ มาย่างเลาะเบิ่งค่ะ
นึงเพิ่นก็ลุกมาเบ่ง คิดว่าสิคลอด ตั๋วกันมานอนเป็นหมู่อุปกรณ์นอนเฝ้า
และแล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ บ่อนคนออกจากบ้านมารวยก็เจ็บท้องออกลูกค่ะ ออกจากบ้าน 11:30ค่ะ มารวยก็ออกลูกตอนบ่ายโมงค่ะ แต่ก็ยัง ไคว่านางออกลูกง่ายนะคะ เมื่อคืนนอนเฝ้านางอยู่หมดคืนสอดแจ้งค่ะ เป็นห่วงย้าน เพิ่นออกลูกยากย้านเพิ่นออกกลางคืนบ่มีผู้ใดเห็นแล้วก็บ่มีผู้ใดช่วยถ้าเกิดว่าเพิ่นออกบ่ได้ออกยากจั่งซี้นะคะ แต่ก็ อยากเห็นนำล่ะค่ะ อยากเห็นว่า
มาด้วยสิออกลูกเด้
อยากเปิดประสบการณ์ว่างัวออกลูกเป็นจั่งใดบ่เคยเห็นกับตานะคะ
ตัวกัน
เคยเห็นในคลิป เคยเห็นใน YouTube บ้าง แต่บ่ทันได้เคยเห็นกับตาเจ้าของว่าตอนงัวออกลูกมันเป็นจั่งใดก็อยากเห็น แต่เพิ่นบ่ให้เราเห็นก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพิ่นออกง่ายออกปลอดภัยก็ดีแล้ว สมาชิกตัวใหม่ของคอกเราได้ตัวผู้ค่ะ น้องอุ้มเพิ่นเลยตั้งชื่อให้ว่าน้องโชคดี เอ้ยไม่ใช่ น้องนำโชค น้องนำโชคก็ให้มานำโชคให้มา พา ให้ พาแต่สิ่งดีๆนำความโชคดีเข้ามาให้กันแล้วกันเนาะค่ะใกล้สิปีใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เป็นโบนัส เป็นเงินปันผลไตรมาสแรกของการเลี้ยงวัวนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงมารวยมาได้6 เดือนแล้วค่ะ 6 เดือนแล้วก็ได้น้องนำโชคมาก็ถือว่าเป็นเงินปันผลเป็นดอกผลของการเลี้ยงนะคะ
ในที่สุดเราก็ได้สมาชิกตัวใหม่ของบ้านเฮามาแล้วนะคะ น้องนำโชคค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ เนี่ยค่ะ น้องนำโชคค่ะ น้องอุ้มตั้งชื่อว่าน้องนำโชคค่ะ เป็นตัวผู้ค่ะ สมาชิกใหม่ของบ้านของเฮาค่ะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ เนี่ยค่ะ สมาชิกใหม่ที่ออกจากคอกเฮา ออกจากแม่มารวย มารวยซื้อมาตอนเดือนมิถุนาค่ะ ณตอนนี้กะ มารวยซื้อมา 21 มิถุนายน 2565 ตอนนี้กะได้5 เดือนกว่าๆเกือบ6 เดือนค่ะ มารวยกับคลอดน้องออกมา น้องนำโชคค่ะ นะคะ มารวยซื้อมาตอนแรกมารวยจะสีขาวเลยนะคะ แต่ว่าพอเลี้ยงไปเลี้ยงไปมารวยก็ออกเนี่ยค่ะ ออกแดงแดงแดงออกดอกจำปาน้อยๆค่ะ แต่ว่ามารวยทรงลูกแดงเนี่ยค่ะ พอเพิ่น บ่รู้ว่าเป็นพอหยังเพราะว่า ไอ เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นทับหยังมานะเพิ่นก็บอกแต่ว่าเพิ่นโค้มโตมาเพิ่นอาจจะโค้มโตมาค่ะบ่มีใบมีหลอดเพราะว่าตอนถามซื้อเพิ่นก็ว่าบ่มีใบบ่มีหลอด นะคะ นอนเฝ้ามารวยตัวให้นอนเฝ้าหมดคืนค่ะ <laughs> นอนเฝ้าหมดคืนบัดบ่ออก บัดสิมาออกบัดมาออกอะไร ตอนบ่ายๆมารวยบ่ได้หวงลูกกับ เจ้าของนะคะ แต่มารวยหวงน้องกับ หวงลูกกับไอ้เนี่ยถุงเงินค่ะ มารวยจะหวงค่ะผ่านลูกไปไกลถุงเงินมารวยจะหวง แต่ว่าขันคนจับคนบายมารวยบ่หวง นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งค่ะ ประสบการณ์ การเลี้ยงงัวแบบบ่มีเวลานะคะ นี่คือดอกผลของมันนะคะ ดอกผลของการเลี้ยงงัว6 เดือนของเฮาค่ะ มารวยซื้อมา28,000นะคะ ค่าจัดส่ง700ก็จะเป็น28,700นะคะ6 เดือนเฮาเลี้ยงมาเฮาได้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งตัว แต่ว่าจะเป็นตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ก็บ่เป็นหยังขอให้เป็นงัวมากนะคะ ต้องปลอดภัยแข็งแรง เนี่ยค่ะ มาคุณกระดองกระดองกระดองมาหา มื้อนี้ก่อนไปเฮ็ดงานค่ะ เดี๋ยว นี่วันนี้เช้าวันจันทร์ที่19แล้วนะคะ เอ้ย เช้าวันจันทร์ที่19ค่ะ ก่อนไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งภารกิจก่อนไปเฮ็ดงานของคนเฮ็ดงานประจำที่บ่มีเวลานะคะ จะเฮ็ดต้องเตรียมอีหยังให้แน่ให้งัวนะคะ เช้ามากค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเฟืองค่ะ เอาฟางใส่ย่างไว้ให้เพิ่นนะคะ มื้อเช้านี่คือให้อาหารคนไปแล้วนะคะ ให้ห้ำไปแล้ว เพราะว่าเขาต้องเตรียมให้เราอิ่มไว้ค่ะต้องเตรียมให้เราอิ่มไว้ แล้วก็ เริ่มขี้ดื้อแล้วนะ เริ่มกระโดดกระด้องกระแดงแล้วแข็งแรงแล้วค่ะ มือนึงแล้ว นั่งบ่ได้ เดี๋ยวค่ะ อันดับต่อมาเขาก็จะเปิดน้ำค่ะ เปิดน้ำไว้ให้เพราะว่าถังอ่างน้ำต้องล้างซุมื้อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเศษฟางเศษฝุ่นละอองเข้าไปแล้วที่เหตุผลที่ต้องล้างซุมื้อก็คือป้องกันการสกปรกแล้วก็ป้องกันยุงมาไข่ไฟนะคะ บ่เปิดไว้หลายค่ะ พอเปิดไว้หลายนางก็กินบ่หมดก็จะเปิดไว้ประมาณครึ่งหนึ่งของถังค่ะ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวตอนแลงมาเพิ่นก็สิกินเหลือน้อยๆยามมื้อเช้ามาเราก็มาเทถิ่มคือเก่าค่ะ เปิดใหม่ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงแบบเนี่ยค่ะ ผูกเพิ่นไว้จั่งซี้หมดมื้อ อาหารการกินก็ต้องให้เพิ่นอิ่มพอสมควรค่ะ เพิ่นจั่งสิบ่ได้ ฮนแล้วก็บ่ได้ปีนคอกนะคะบ่ได้พังคอกหนี มารวยออกลูกใหม่ เดี๋ยวสิพาไปเกี่ยวหญ้าค่ะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเกี่ยวหญ้าให้มารวยกัน เช้านี้ค่ะนะนี่เป็นเวลา6 นาฬิกานะคะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง ภารกิจคันมื้อใดบ่ได้ไปตลาดซื้อขายงัวบ่ได้ไปถ่ายคลิปนะคะก็จะมีเวลาในช่วงเช้าก็จะคันเสร็จภารกิจจากเทิงบ้านแล้วค่ะได้กาแฟได้หยังแล้วก็จะลงมาคอกงัวค่ะมาเบิ่งฟางมาเบิ่งหญ้ามาเบิ่งเตรียมอาหารให้งัวค่ะให้เพิ่นได้กินอิ่มเพราะว่าเราต้องออกจากบ้านไปเฮ็ดงานประจำเนาะค่ะก็จะผูกเพิ่นไว้ก็ให้เพิ่นได้กินได้อิ่ม คันเพิ่นอยู่หมดมื้อคันเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นก็จะฮานคอกเนาะค่ะก็คือเราอะค่ะหมดมื้อบ่ได้กินหยังเราก็สิหิวก็สิหยังแม่นบ่ค่ะก็เตรียมให้เพิ่น เพราะว่า ในเมื่อเราอยากเฮ็ดงานเราอยากเลี้ยงเพิ่นก็ต้องเลี้ยงเพิ่นให้ดีให้เพิ่นให้อิ่มแหมค่ะ เนี่ยค่ะภารกิจของเราก็เตรียมหญ้า เพราะว่าอยู่บ้านตอนเนี้ยค่ะหญ้าหวานก็บ่ค่อยงามค่ะบ่ค่อยโป่งก็จะให้กินสลับกันระหว่างหญ้าหวาน แล้วก็หญ้าเนเปีย เนเปียที่นี่มันแข็งเราบ่ทันได้มีงบประมาณในการซื้อเครื่องสับแหมค่ะเราก็เลยต้องได้สับมือค่ะ สับมือ สับให้เพิ่นกินก็จะสับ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 หยาบค่ะแล้วก็ผสมรำให้เพิ่น ได้กินนะคะ มื้อใดคันบ่ได้กินหญ้า บ่ได้กินหญ้าหลายแต่ก็ได้กินซุมื้อล่ะค่ะ ก็สิให้ฟางค่ะเนี่ยค่ะอาหารของเพิ่นนะคะที่เราให้กินก็จะเนเปียผสมรำค่ะผสมน้ำให้กิน เพราะว่า ยิ่งมารวยต้องให้นมลูกก็ต้องได้ให้กินหลายแต่ปกติก็ มารวยก็กินจั่งซี้อยู่แล้ว นี่ก็คือของถุงเงิน ถุงเงินก็จะเป็นเนเปียผสมรำแต่ก็จะมีหัวอาหารให้นำค่ะเพราะว่า ถุงเงินเลามาแต่บ้านยายแล้วเลาจ่อยแหมค่ะเลาค่อนข้างที่จะขาดน้ำเลี้ยงเลยอยากเลี้ยงให้เลาอ้วนอ้วนให้เลามีเนื้อมีหนังจักหน่อยก็เลยได้ให้หัวอาหารแต่ให้หัวอาหารเฉพาะถุงเงินค่ะมารวยบ่ได้ให้ ค่ะ
เลิกงานแล้วค่ะ เลิกงานเลิกเรียน น้องอุ้มอุ้ยอุ้มเอาเชือกนั้นออกด้วยนะมีเชือกไหมถ้ามีเชือกเอาออกแล้วมันจะกินเชือกเข้าไป
ไม่มี
ไปดูสมาชิกใหม่หน่อยสิไป
ไม่
นู่น มัน ไปนอนแล้วเหรอ มีโชค เอาชื่ออะไรนะสรุป
นำโชค
ชื่อนำโชค
น้องเขียว
นำโชค นำโชคน้อย ค่ะเดี๋ยวงั้นเราก็เอาฟางให้ค่ะ น้องอุ้มลองเข้าไปดูซิว่ารวยมันจะไอ้นี้หนูไหม โอ้ยอย่าทางนี้มันอันตรายต่อเขาไปเข้าทางนู้น มันจะหวงกับไอ้ถุงเงินมากเลย แต่มันไม่หวงกับแม่นะ
ต่อเรนเจอร์ แมวจะเข้าคอกวัวอย่าหันมากลัวหันจะไป
ต้องตีมัน
ข้างหลัง ข้างหลัง ไป
ขึ้นบ้านก่อนนะจ๊ะเด็กน้อย
ต่อเรนเจอร์แรปเตอร์ ก็ยังจะถ่ายเนาะเฮ้ย เฮ้ย
คืออย่าง
อ๋อนี่ไงแมว แมวอะ
ชื่ออะไรคะแมวหนูชื่ออะไรคะ
แม่เลย
โอ้ยอุ้มมันหวงแมว
หวงแมวเลย
มันจะชนแมวมันคิดว่า
มันชอบดมแมว
ไม่
หนูเอาแมวตัวนี้ไปให้มันดมบ่อยๆ
มันเห็นแมวแล้วมันจะเหมือนมันจะเนี่ย ยี่เอามันวางแมวลง
ปลอมต่อหน้ากล้อง
เนี่ย
เป็นยัง
ไม่มันจะชนอีนะอีถุงเงินมันหวงลูกกับใส่อีถุงเงินแล้วมันก็กลัวว่าแมวตัวนั้นจะมาทำอันตรายลูกมันอะ
วะตัวเล็กกว่าเจ้าประมาณ10 ล้านเท่า ดมไหม ดมไหม
ลองสิมันจำหนูได้ปะ
เอาหัว
ไม่ได้ลงมาหามันนานตั้งแต่เปิดเทอม
เลีย
นานเห็นไหม มันคิดว่าเป็นอันตรายต่อมัน
ปิดไม่ได้
มันหวงลูกมันนะลูกสัตว์อะไรมันก็ไม่ให้เข้าใกล้ลูกมันเลย เอาแมวหนูออกไปแล้วก็วางแมวลง มารวยเนี่ยหวงลูกหนักมากเลยนะมารวยน่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งค่ะ บ่มียุงเลยนะคะน้ำโตมารวยบ่มียุงบ่มีแมงมาตอมเลยค่ะ นะคะ บ่มียุงจักโตเลยค่ะ ข้างในนี่อุ่นค่ะ เวลากลางคืนนะคะก็จะชอบมาเบิ่งว่ายังมีเข้ากางมุ้งแล้วค่ะ ยังมีมุ้งยังมียุงเข้ามาบ่ค่ะ ยังมียุงมากัดน้องบ่จั่งซี้ค่ะ มื้อใดคันบ่ได้ก่อไฟน้องก็สิย่าง มารวยเนี่ยค่ะก็สิย่างกระดิ่งเพิ่นก็สิดังก้องแลงก้องแลงก้องแลงอยู่ค่ะ เพราะว่ามียุงมากัดเพิ่นนะคะก็เฮาเข้ามาเบิ่ง แอดมินนี่ก็เข้ามาเบิ่งค่ะ เข้ามาเบิ่งค่ะคันยุงกัดตะของเดียดาเดียดาอยู่เนี่ย โดยแอดมินเองอ่ะก็ต้องฟ้าวก่อไฟให้เพิ่นนะคะ คือคันยุงกัดคนมันก็กัดงัวคือกันงัวแฮ่งกัดหลายกว่าคนอีก นะคะ มารวยจะบ่มียุงมากัดบ่มีแมงบ่มียุงเลยค่ะ มาตอมมื้อนี้ก็คือก่อไฟให้มันควันไว้นะคะให้มันควันให้มันไล่ยุงให้แล้วก็อีกอย่างก็คือกางมุ้ง กางมุ้งนะคะ มันก็ดีกว่าบ่กาง มันจะมียุงเข้ามาอยู่ก็ตามแต่ว่า มันก็น้อยกว่าปกติ ซึ่งเฮือนเฮามันโล่งอยู่แต่ว่ามันก็เป็นกลางทุ่งค่ะ กลางทุ่งกลางป่ายุงก็หลายอยู่ หลายค่ะ ยุงก็หลาย ก็ต้องกางกางก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งกันลมกันความหนาวให้ความอบอุ่นนำค่ะ เนี่ยค่ะ ก็อยากให้เขาอยู่แบบดีที่สุด อยู่แบบบ่หนาวบ่ยุงกัดนั่นนะค่ะ ค่ะ คันเพิ่นนอนเพิ่นบ่ย่างเพิ่นบ่อันเนี้ยค่ะแสดงว่าบ่มื้อนี้บ่มียุงค่ะบ่มียุงกัดเพิ่น มื้อนี้บ่มียุงค่ะ เขามาอยู่ก็บ่มียุงมากัดมาตอมเลย ค่ะคันได้ปิดเนี่ยค่ะคันได้ปิดด่างเขียวปิดมุ้งเพิ่นลงตะเว็น กับได้ก่อไฟตะเว็นคือไล่ยุงไล่แมลงออกไปตะเว็นน่ะค่ะก็สิบ่มียุงมากัดเพิ่นเพิ่นก็สิได้นอนเพิ่นก็สิ บ่ย่างบ่รนค่ะก็สิได้หลับสบายได้พักผ่อนเนาะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปนำแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องน้องใหม่ในอ้อมอกอ้อมใจจักคนแหน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ